ขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทสุพรรณบุรี 4002
ตรงไปนี่แล้วเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ เจอถนนใหญ่แล้วเลี้ยวซ้ายครับ
โอเคครับ
ตรงไปแล้วเจอถนนแล้วเลี้ยวถนนใหญ่แล้วเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ
อ๋อ โอ้หนุ่มไปไหนมาลุงขอบคุณมาก
บ้านผมอยู่แถวนี้ครับ
โอ้
ขอบคุณมากมาครับ
อ๋อเหมือนกันลุงก็มาจากนั่นแหละ
อ๋อครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอ้ยหลงทางแล้วพี่น้องเอ้ย มางานบวชลูกชายเพื่อน โอ้พอดีน้องเขา บอกว่าขับรถตามผมมาว่าอย่างนั้น ก็กำลังขับรถตามด้านหลังของน้องซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ สงสัยบ้านน้องเขาอยู่แถวนี้บอกว่าตามผมมาพี่เดี๋ยวผมจะบอกทางให้ GPS ในขณะนี้ มันใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ มีทางแยกอ๋อด่านช้างตรงไป นะครับ น้องเขาก็สุดยอดนะครับมีน้ำใจ ทันทีที่จอดรถถามปุ๊บเขาบอกว่าพี่ขับตามผมเลยเดี๋ยวผมไปส่งปากทางไว้อย่างนั้น นะครับ มองไกลๆไม่เห็นไม่แน่ชัดนะครับไม่แน่ใจว่ารถทะเบียนอะไรแต่ว่า โอ้น้ำใจของน้องเขา สุดยอดนะครับ อยู่ในเวิ้งนะครับของอำเภอ ด่านช้าง ตำบลอะไรไม่แน่ใจ สุดยอด แต่ข้างหน้าโน้นนะครับก็มองเห็น แนวไฟนะครับเห็นไฟถนน ถ้าเห็นไฟอย่างนี้ก็ใจชื้นแหละพี่น้องแต่ว่า ด้วยเหตุที่ว่ามันมืดนะครับขณะนี้เวลา เท่าไหร่นี่ 21 นาฬิกาแล้ว สุดยอดทางโค้ง มืดเลยบริเวณนี้ไม่มีไฟพี่น้อง ไม่แน่ใจว่าน้องเขา ไปไหนมาแต่ว่าน้ำใจ นะครับชาวบ้านป่า ไก่ปืนเที่ยง
เบา
เริ่มเห็นไฟนิดนึงก็ยังดีวะ <laughs> เห็นมีไฟ GPS อ๋อ GPS เริ่มใช้ได้แล้วใช่ไหม เมื่อสักครู่นี่มันไม่มีสัญญาณเนาะ น่าจะถึงใกล้จุด ทางร่วมทางแยก เหมือนน้อง ก็ชะลอนิดนึง อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าแนวไฟที่เห็นเมื่อสักครู่พี่น้อง GPS เนี่ยมันก็พาหลงบ่อยนะพี่น้อง มีครั้งหนึ่งเดินทางไปงานศพที่ จังหวัดกาญจนบุรีมันพาเข้าไร่อ้อยอย่างเดียวพี่น้อง เข้าจนชนิดที่ว่า คือมันมืดแล้วก็มันไม่มีหมู่บ้าน จะออกก็ออกไม่ได้ ตอนนั้น ก็วิ่งไปเรื่อย บางจุด GPS มันก็มีสัญญาณนะครับ บางจุดมันก็ไม่มี อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยไม่มีสัญญาณ ก็น่าจะเป็นรถปิกอัพของ ชาวบ้านในพื้นที่แถวนี้
เบา
ก็รู้ ขนาดเมื่อสักครู่เนี่ย คือรถเขาเลยมาเนาะ
ๆวกรถกลับมา
เขาก็วกรถกลับมาให้ความช่วยเหลือ โอ้น้ำใจจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยพี่น้องเอ๋ยนะครับมันมืด นะครับมันมืดเนี่ยมันไม่เห็นอะไร แต่ว่าก็ดีว่าน้องเขาขับรถนำหน้าเป็นเพื่อน อย่างรถปิกอัพที่แซงขึ้นไปเมื่อสักครู่ถ้าเรา เขาเรียกว่า ขับตามไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนนะพี่น้อง แล้วเราไม่ได้รู้จักเขา มืดสนิทกลัวไหม
กลัวอุบัติเหตุ
นะ อุบัติเหตุนี่ว่ามันไม่น่ากลัวเท่าคน แถวนี้มันดงเสือนะจะบอกให้ด่านช้างเนี่ย ก็ต้องทำท่าคอยตาม ก็มีไฟมา สองหลอด ด้านหลังเหมือนมีรถออกมา ไม่แน่ใจว่ารถที่ เข้าไปงานไหม แต่ส่วนมากนะครับในวันนี้ก็เป็นคนพื้นที่ครับพี่น้อง ถามว่างานใหญ่ไหมวันนี้งานใหญ่นะครับก็มีประมาณสัก โต๊ะจีน50โต๊ะประมาณนี้ก็มีดนตรี
550 เมตรให้เลี้ยวขวา
ให้เลี้ยวขวาใช่ไหม ทางตรงนี้เป็นทางแบบงอ
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทสุพรรณบุรี 4002
40 เมตร
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทสุพรรณบุรี 4002
โอเค เราก็เลี้ยวขวา
เดี๋ยว รถกระจก
ตรงไปนี้แล้วเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ เจอถนนใหญ่แล้วเลี้ยวซ้ายครับ
โอเคครับ
ตรงไปได้เจอถนนแล้วเลี้ยวถนนใหญ่แล้วเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ
อ๋อ โอ้หนุ่มไปไหนมาลุงขอบคุณมาก
อ๋อบ้านผมอยู่แถวนี้ครับ
โอ้ขอ
โอ้ยขอบคุณมาก
ไปงานบวชมาครับ
อ๋อเหมือนกันลุงก็มาจากนั่นแหละ
อ่า อ่า
อ๋อครับผมขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
เออขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับ โอ้สุดยอดพี่น้อง
100 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3086
อันนี้ก็น่าจะตรงอย่างเดียวเนาะ
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้าย
อ๋อ600 เมตรเลี้ยวซ้าย
เข้าถนนใหญ่มันว่างั้น
อ๋อโอเคโอ้สุดยอด นะครับก็คุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเส้นทางมันมืดแล้วก็ไม่มีน้องเขาขับรถให้นำแล้วขอบคุณมากครับพี่น้องที่ตามมาส่ง อันนี้คืออะไร อ๋อไปโอ้โหทางตะเพินขี้
อีก 140
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3086
เดี๋ยวนะ เลี้ยวซ้าย อึ๊บอ๋อใช่ไหม โอเค
เลข 30
รอดตายแล้วพี่น้องโอ้ยขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านที่เข้ามาติดตาม โอ้นะครับถ้าไม่มีน้องเขาก็งงเหมือนกัน โอเคครับ